คุณผู้ชมครับช่วงคืนวันนี้นะฮะเวลาเที่ยงคืนนะครับขุนพลกิเลนผยองของเราก็จะนัดเจอกันที่สุวรรณภูมินะครับเพื่อที่จะเดินทางไปประเทศคูเวตนะฮะแต่ก่อนที่จะเดินทางไปทำศึก เอ เอฟ ซี ครับกับทีมคูเวต เอส ซี นั้นเราจะมาถามถึงความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองของเรากันก่อนนะฮะว่าพวกเขาพร้อมแค่ไหนกับศึกครั้งนี้ครับ
ก็ก่อนไปทุกคนก็ พักมานาน
ครับ
คือต้องบอกเลยว่าทีมชาติไม่มีเล่น พวกที่ไม่ได้เล่นทีมชาติอย่างผมเงี้ยไม่ได้เล่นเงี้ยก็หลายๆคนก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสโมสรนะผมบอกเลยเลยมีเล่นแค่สองคนคือมีตองเอ้ยมีมุ้ยกับโก้สองคนเท่านั้นที่ ที่เล่นทีมชาติแล้วที่เหลือคืออย่างผมอย่างใหม่ก็กลับหายกลับมาผมหายกลับมาใหม่หายกลับมาแปะก็กำลังหายกลับมา คือหลายๆคนที่เล่นทีมชาติอย่างบอลเนี้ยก็กลับมาผมว่าอยู่ในสภาพร่างกายที่ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็กับการเดินทางไปครั้งนี้ก็ ทางคาซิโต้ได้เดินทางไปดู ฟอร์มของเขาแล้วก็ก็ค่อนข้างที่จะทุกคนค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะผมว่าน่าจะออกมาสูสีคืออย่างน้อยคือการไปเยือนของฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อย่างนี้ฟุตบอลไทยลีกฟุตบอลอะไรที่เราไปเจอทีมที่ ที่ที่ค่อนข้างที่จะเสมอภาคกันผมว่าหนึ่งแต้มหรือกลับมาสกอร์ ศูนย์ศูนย์หรืออย่างน้อยที่สุดเราแพ้หนึ่งศูนย์เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ ที่ที่ที่ดีที่สุดยุติธรรมที่สุดแล้วกลับมาเราก็มาเล่นได้เล่นในบ้านในท่ามกลาง สนามยามาฮ่าที่เป็นสนามของบ้านเราเองแล้วก็แฟนบอลบอกได้เลยว่าเยอะแน่สำหรับเกมคูเวตผมบอกได้เลยเขาเขามาเชียร์เราแน่แล้วก็แฟนบอลของสโมสรอื่นก็จะมาเชียร์เรา
เป็นไงบ้างอาการบาดเจ็บปะ ดีขึ้นยัง
อ่าตอนนี้ก็ดีดีขึ้นครับ แต่ว่ายังไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
อืม ครับ
มียังมีเวลาครับยังมีเวลาอีก
ยังมีเวลาก่อนจะเจอคูเวตนะฮะ
อีกสัก ครับอีกอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ ก็จะลองซ้อมลองเล่นอะไรดูแล้วครับลองเตะบอลนะครับ
มันเจ็บตรงไหนครับ
เจ็บขาหนีบครับ เพราะว่า
อืม
ตอนแรกมีอาการล้าแล้วก็เตะเหมือนกับ เหมือนกับยืดอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบกลายเป็นเจ็บหนักไปแล้วก็
อืม
แล้วก็ คือต้องพักนะครับ มันถึงจะหายครับ ครับ
อืมจริงๆวินนี่ก็อยากให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นทีมชาติเลยนะแต่เราเลือกที่จะแบบพักดีกว่า
<laughs> ครับถ้าไม่พักก็ไม่หายครับก็ต้องพักดีกว่าครับ
อ่าฮะการไปเยือนคูเวตครั้งนี้คิดว่าทีมเราดีกว่าปีที่แล้วไหมครับ
คิดว่า ต้องดีกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าเพราะว่าปีที่แล้วเราก็มีประสบการณ์แล้วในการไปเล่นเป็นทีมเยือน
อืม
คือเราก็รู้แล้วว่าจะต้องพยายามยังไงก็ได้ คืออย่าให้แพ้เกินหนึ่งลูกหรือยิ่งเสมอยิ่งชนะยิ่งยิ่งดี แล้วก็เราจะไป คือมันมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้คือให้ไม่ไม่ให้เราทำเหมือนปีที่แล้วเงี้ยครับคือ
อืม
คิดว่า คิดว่าแล้วโค้ชเขาก็คงรู้แล้วว่าจะวางแผนกันยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวนักบอลเราเองเราก็มีประสบการณ์กันแล้วเราก็ต้องพยายามทำให้ดีกว่าปีที่แล้ว
ฮะ แล้วนักเตะคนเก่าๆอย่างแปะอย่างโก้อย่างโอ๊ตเนี่ยจะช่วยดึงเกม
ครับ ครับก็
อืม
คิดว่าคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราจะไปเล่นสู้กับเขาเลยอย่างนี้ก็ก็คงจะลำบากครับเราต้องเราต้องทำทำยังไงอะให้แมตช์แรกเราได้เปรียบไปก่อนแล้วแมตช์สองมาที่บ้านเราค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ
ครับ อ่า
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคู่ต่อสู้ของเราในด่านต่อไปนี่ค่อนข้างหนักถึงหนักมากเลยล่ะครับคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะทีมคูเวต เอส ซี เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาฮะและที่สำคัญทีมนี้เป็นทีมที่เล่นด้วยระบบทีมเวิร์กนะครับและการเข้าทำนั้นค่อนข้างจะเฉียบขาดและเฉียบคมรวมไปถึงผู้เล่นต่างชาติของทีมคูเวต เอส ซี นั้นค่อนข้างจะเป็นนักเตะที่มีคุณภาพพอสมควรเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องแปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมทีมชาติคูเวตถึงสามารถชนะทีม ยู เอ อี ได้และที่สำคัญนะพวกเขาสามารถยันเสมอทีมเกาหลีใต้ได้ในบ้านของตัวเองต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ
อัปเดตนะครับอาการบาดเจ็บเป็นไงบ้างครับน้อง
คือตอนนี้อ่าก็ซ้อมได้ประมาณสักแปดสิบห้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ก็เหลือแต่ให้มันให้มันมั่นใจแล้วก็อ่าหายแหยงเท่านั้นเองครับก็
อ่า แมตช์ต่อไปกับเอทีมคูเวตเอสซี
ฮะ
มีลุ้นนะ
ก็มีลุ้นครับก็มีลุ้นก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะเรียกตัวเองให้กลับมาได้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามที่จะฝึกซ้อมให้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผมตอนนี้
คือตอนนี้ช่วงนี้ไม่ได้ซ้อม กับบอลมากๆก็ยังเล่นฟิตเนสเล่นอะไรเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับก็ยังมีไปว่ายน้ำหลังจากเลิกฝึกซ้อมตามปกติแต่ว่าคือตอนนี้ก็ อ่าทำไปได้ในสนามฝึกซ้อมก็จะจะพยายามทำให้หมดครับผม
เห็นทีมชาติแล้วรู้สึกอยากลงไหม
อยากลงมากครับอยากลงตั้งแต่แมตช์แรกที่เจอกับออสเตรเลียแล้วก็
อ่าฮะ
เอ่อก็คือนั่งเชียร์เพื่อนร่วมทีมตลอดแต่ว่าคือคือก็อยากลงไปเล่นเองมากกว่าครับ
ครับ ยิ่งเห็นพี่ตีฟอร์มดีๆแบบนี้ยิ่งเป็นบทท้าทายของเราด้วยนะ
ครับ ฮะก็คือยังไงก็ต้องแข่งขันกันอยู่แล้วครับถ้าผมว่าผมหายเจ็บไปผมก็ต้องพยายามฟิตตัวเองแล้วก็อ่าเรียกความมั่นใจเรียกความ เรียกความอะไรหลายอย่างแล้วก็ไปแข่งขันกันครับผม
อืมฮึ
ฮะ
ครับผมทีนี้พูดถึงกับทีมคูเวตนะ
ฮะ
ที่ว่าเราสู้ไหวไหม
คือ ไปเล่นในบ้านเขาก็สภาพอากาศอะไรก็ก็ก็มันไม่ใช่ของเราก็คิดว่าน่าจะน่าจะลำก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องยากพอแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปครับผมอะไรอย่างนี้แต่ว่า คือก็ต้องมาหมายเขาว่าทีมจากอาหรับเนี่ยเป็นทีมที่เก่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่ามีตัวผู้เล่นที่ดีครับผม
Yep, I agree. Yeah, right.
นะ
ครับ
เราจะมีประสบการณ์ที่ดีจากหลายปีที่ผ่านมานะ
ครับ
ท่าเรือเคยไปแพ้ทีมจากคูเวตที่เนี่ยสามศูนย์เลย
ฮะ คือก็อย่างที่บอกว่าคูเวตไม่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 ใช่ทีมที่ จะชนะได้ง่ายคือเราก็ต้องไปคือเล่นนอกบ้านเราก็ต้องต้องพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามที่จะไม่เสียประตูกลับมาแล้วก็ถ้ามุดเป็นไม่ได้ก็จะต้องยิงประตูให้เขาให้ได้เพื่อเพื่อจะกลับมาเล่นในบ้านได้ง่ายขึ้นครับผม
อืม ที่สำคัญหลายคนเข้าใจว่าช่วงนี้ทีมทีมที่มีทีมเวิร์กดีมากๆด้วยจริงไหม
ฮะ คือช่วงนี้ก็ตั้งแต่ โค้ชเอลิเก้เข้ามาก็คือเหมือนกับว่าเริ่มปรับจูนทีมตอนนี้ก็เริ่มลงตัวมากขึ้น แล้วก็คือตอนนี้ผู้เล่นหลาย ๆ คนในทีมไม่ว่าจะเป็นพี่โก้พี่มุ้ยอะไรเงี้ยคือคือ อ่าอยู่กำลังอยู่ในช่วง top form ครับผมก็คิดว่าแมตช์เนี้ยพวกพี่ๆเขาในทีมหลาย ๆ คนที่ได้ลงไปทำการแข่งขันเนี่ยจะจะมีส่วนช่วยทำให้ทีมเมืองทองเนี่ยได้ชัยชนะกลับมาครับผม
แต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับคุณผู้ชมเราจงมั่นใจในขุนพลกิเลนผยองของเรานะฮะเพราะกุนซือคาริสโตนั้นคงจะทำการบ้านมาอย่างหนักแล้วล่ะครับในการออกไปเยือนทีมคูเวต เอส ซี ครั้งนี้ฮะและที่สำคัญครับเรายังมีโอกาสในการที่จะรับมือทีมคูเวต เอส ซี ในสนามยามาฮ่าสเตเดียมของเราอีกด้วยยังไงก็ต้องส่งแรงใจและแรงเชียร์ไปให้ขุนพลกิเลนผยองของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับอ้อและที่สำคัญครับคุณผู้ชมตามติดได้นะฮะภาพของการเดินทางรวมไปถึงบรรยากาศที่ประเทศคูเวตนะฮะทางช่องทางนี้นะครับ mtu ที ดี ดอท ที วี ครับ